ไปบ้านคำแดงเลย ลุงบี มาเลยมาเอาโอ้มันมาเอา ทางบ้านบ่คนน่ะอีอันน้องแม่เก่า เอา ไปบ้านคำแดง บ้านคำแดงสั่ง ว่าเงินมาซื้อซื้อเลย ซื้อผู้ละสองร้อยสองร้อย ลูกไป ซื้อก็ซื้อผู้ละร้อยผู้ละร้อย ลูกอ่าเอ็ดเป็นถุงเออเอ็ดเป็นถุงคือถุงมัน ได้เลย แล้ว มันมีหนาวเลยเนาะ เสียงยาวมันมีชื่อ เออก็ไม่เอา เสียงตีนมันยางอ่ะ มันถือเป๊ะ เสียงถือเป๊ะตับตับ วง เอามันไป หนาวมันเป็นเสื้อเสื้อแขนยาว กินดูมาอยู่กิน
มาแล้ว นอนกินยาอยู่หั่นละ
เฮ้ยเขากินยาอันนี้แล้วนอนและ
เออ
มือเนาะ
นอนอยู่หั่นละ
กินยายามแรง
พระ วัดบ้านนะคะ มีเด็กวัดด้วยนะคะ เอฟ ซี เด็กวัดตัวน้อยนะคะก็ มา พายถุงย่ามทุกวัน ตื่นเช้าจังเลยเนาะนะคะ เด็กวัดนะคะ ตอนเช้าก็มาแล้วนะคะ ตื่นเช้ามา เมื่อวานนี้ข้าวของมาขายนี่นะคะ ซื้อโยเยอะมากเลย นะคะ ไม่รู้ว่าซื้ออะไรไปบ้าง ชั้นวางของแล้วก็ใส่ กุถังนะคะ โอ้มาขายเมื่อวานนี้ขายดิบขายดีมากเลย ซื้อมาไว้ใส่ มันใส่อะไรเนาะใส่น้ำใส่ข้าวเป็นคู่ถัง พระวัดป่าภูไม้ฮาวนะคะกำลัง เดินทางมาแต่ไกลโน่นนะคะ ตอนเช้าก็มา ที่เราเคยขึ้นไปนะคะวันนั้นนอกพระวัดป่านะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวจะเป็นนะคะที่สถานที่ปฏิบัติธรรมที่สวยงามแล้วก็มีถ้ำใหญ่นะคะ ถ้ำใหญ่ก็สวยมากเลยนะคะเข้าเข้า ขึ้นไปนะคะเหมาะสำหรับกับ นะคะ ผู้ที่นะคะมาปฏิบัติธรรมนะคะจำศีลภาวนา มา เดี๋ยวเราก็รอใส่บาตรนี่นะคะพระ จะมา รถตู้นะคะ จะมาจอดที่นะคะสะพานแล้วก็นะคะพระก็เดินบิณฑบาตมา แล้วก็มาอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่สิบสี่นี่นะคะ ชาวบ้านญาติโยมก็มารอนะคะรอใส่บาตรอยู่ที่นี่กัน อันนี้ก็กำลังเดินทางใกล้จะถึงแล้วนะคะ เราก็รอใส่อยู่ที่นะคะศาลาหมู่สิบสี่นี่แหละ มารอใส่บาตรกัน พระวัดบ้านนะคะจะลงไปแล้วนะคะพระวัดบ้าน นี่แหละบ้านครับจะลงไปนะคะตรงนี้จะไปบ้านกกอกนะคะ ตรงนี้จะไปบ้านกกตูมนะคะนี่พระมาแล้วนะคะมีกี่รูปเนาะไปเดี๋ยวเราไปรอใส่บาตรกัน นะคะเดี๋ยวพระก็จะไป ทางวัดแล้วนะคะ ยังเช้าอยู่ ตอนนี้ยังเช้าเช้าอยู่นะคะ ควันกำลังขโมงโชงเชงเนาะ พระก็กลับวัดแล้วนะคะ กลับวัดแล้ว พระอาทิตย์กำลังสาดส่องนะคะ อัสดงกำลังสวยงาม โอ้ นั่นนะคะ แสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนเช้าๆเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินทาง ลงไปทางวัดบ้านกกตูมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์สาดส่องสวยงามมากเลย ก็จะทางไปบ้านมะนาวนะคะ พระก็กลับวัดไปแล้วนะคะ วัดที่เราเคยขึ้นไปวันนั้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เดินทางมานะคะ เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะพาขึ้นไปนะคะ ที่วัดป่าภูไม้ฮาวเนาะ ไปชมสถานที่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ